บอกเนาะ เก้าสิบ เนี่ยอย่างเงี้ยตั้งฉากนี้มองเห็นปะวะ ตั้งฉากนี้ปึ๊บตั้งฉากนี้มันก็จะเป็นเก้าสิบด้วยสายตาเราถ้าเรามองดู ตรงนี้ก็ประมาณเอ่อสักเท่าไหร่อ่ะ สี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าไม่ถ้า วี วี เอ ไม่ได้เปิดนะตรงเนี้ยขีดนี้อย่างเงี้ยสี่สิบห้าหรืออาจจะมากกว่าสี่สิบห้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะนี่ผมตั้งวาล์วอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มิล ไอ ดี ส่วนไอเสียเนี่ยจะตั้งอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสองสอง มิล นะใช้เป็นหน่วยเล็กเพราะว่ามัน มันจะดูละเอียดหน่อย เอ่อ มีอะไรอีกอ่ะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะก็คงประมาณนี้แหละดูว่า วี วี เอ ปิดเปิดช่วงไหนแล้วก็มีกำลังอัดไหม เสร็จปุ๊บเวลาเราใส่แคมอ่ะก็อย่าให้มันสูงเกินไป แล้วเวลาแล้วเวลาตั้งวาล์วเนี่ยเราก็เช็คจากตรงนี้ได้สมมุติเราตั้งตั้งวาล์วเสร็จเราอยากรู้ว่าไอ้วาล์วที่เราตั้งเนี่ยมันชิดเกินไปไหมหรือมันห่างเกินไปไหมเราก็หมุนดูเหมือนกันเช่นกันเลย คือหมุนปุ๊บถ้าเกิดว่าวาล์วมันชิดสมมติวาล์วเสียมันชิดใช่ไหมมันก็จะต้องเปิดเร็วกว่าถูกไหมมันต้องเปิดก่อนขีดตรงนี้มันก็จะทำให้รถเนี่ยรอรอบนะ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้เปิดอยู่ในประมาณตำแหน่งนี้เนี่ยยันละ เนี่ยปึ๊บ อ้าวเนี่ยเนี่ยยันแถวๆนี้พอดีเลย ก็แสดงว่าโอเคใช้ได้อันนี้มันก็เป็นการเช็คแบบวิธีบ้านๆเลยนะเช็คแบบวิธีบ้านๆแบบ คนที่อ่าสมมุติไม่มี feeler เอ๊ะกูจะตั้งวาล์วไงให้มัน ให้มันใช้ได้วะอะไรอย่างเงี้ยแต่สี่วาล์วนะบอกได้เลยต้องใช้ feeler เพราะซ้ายขวาจะไม่เท่ากัน จะตั้งยังไงให้ซ้ายขวามันเท่ากันต้องใช้ feeler เท่านั้น อ่ะ เสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยากดูว่ากำลังอัดมันเยอะแค่ไหนแล้วก็ใส่หัวเทียนนะเมื่อกี้ไม่ได้ใส่นะ เมื่อกี้ไม่ได้ใส่หัวเทียน ใส่หัวเทียนก่อนแค่หมุนหมุนคาก็ได้ หมุนหมุนคาไว้ ก่อนจะเราจะไป modify อะไรเยอะแยะบางทีเราต้องสังเกตจากรถเดิมก่อนนะเหมือนที่บอกอะหลายๆอย่าง ว่ารถเดิมเนี่ยเขาทำมาแค่ตรงไหน พอเวลาเราทำไปเราจะได้รู้ว่าเออเราไปเพิ่มอะไรบ้างแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เราไปเพิ่ม ไอ ดี เยอะไหมเพิ่มไอเสียเยอะไหมตั้งวาล์วชิดไหมตั้งวาล์วยันไหมแคมยกสูงไหมเออแล้วรถมันขี่เป็นยังไง เราควรต้องลดเม็ดไหมหรือเพิ่มเม็ดหรือทำชามแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นข้อมูลไงพวกเนี้ย โอ้โหแม่งเจาะบ้านดังมากเลยว่ะ อ่ะทีนี้เราจะวัดกำลังอัดเราก็ต้องง้าง นะ เราก็ง้างงี้อ่ะเราหมุนกลับมาก่อนปุ๊บเราง้างตัวนี้ ง้างตัวดันอ่าง้างตัวช่วยสตาร์ทปุ๊บเพื่อไม่ให้มันเตะในช่วงกำลังอัดสุดปุ๊บหมุน เนี่ยโอ้โหเนี่ยอ้าวใช้ได้เนี่ยประมาณนี้แหละกำลังอัด นะ ปุ๊บ อืมโอ้โห นี่ก็โอเคอยู่ นี่ขนาดหัวลูกต่ำเท่าของเดิมนะ แต่ว่ามันแบนมันจะต่ำกว่าเดิมนิดนึงแหละ เพราะว่าปาดเผื่อไป ไม่มีอะไร เราไม่ได้ปาดเป็นหลุมไง เราปาดตรง แต่เราเอาใช้วิธีการให้มันต่ำกว่าเดิมนิดนึงประมาณสัก ศูนย์จุดห้า เออ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่เป็นทองแดงหน่อย ก็ตั้งวงตั้งวาล์วบดวาล์วใหม่ โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะมีอะไรละ อ่า เช็คองศา เอ่อ เช็ค กำลังอัดตั้งวาล์วแล้ว เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวก็ประกอบแล้ว เดี๋ยวติดเครื่องแล้ว เมื่อคืนจะประกอบประกอบไม่ไหว ปวดหัว เหนื่อย แดดร้อน